วาดเองอันนี้ยังไม่ระบายสีนะครับเดี๋ยวตัดภาพไปเลยให้ระบายสี นี่ยังไม่เสร็จนะครับ กำลังจะเสร็จแล้วครับ นี่ ระบายเสร็จแล้วครับ อันนี้ใช้ ปากกาวาดอันนี้ใช้ดินสอวาดนะครับ สวยไหมครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าสวยหรือเปล่า ถ้าอยากวาดต่อไปวาดในตามวาดตามในช่องที่ จูนเลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ว่าชื่อช่องไหนนะครับ สวยไหมครับผมวาดเองนะครับ ถ้าใคร บ๊ายบายครับสวัสดีครับ